สวัสดีครับทุกคนในวันนี้เราอยู่ในช่อง kornzoX2 โดยในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการรีวิวรหัสของทางร้าน bloxTH กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งรหัสนี้เนี่ยผมก็ได้มาจากทางร้าน bloxTH นะ ถ้าสงสัยว่าหน้าตาของร้าน bloxTH เป็นยังไง นี่ก็คือเว็บไซต์ของเขานะครับ โดยที่พวกคุณเห็นกันอยู่เนี่ยก็คือรหัสที่ผมใช้มารีวิวในวันนี้นะครับ ถ้าสนใจเนี่ยก็จิ้มลิงก์ข้างล่างได้เลย เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเถอะไป ดูสินี่มันเผ่ามังกร ดูสินี่มันเผ่ามังกรด้วยนะครับ บอกเลยว่าเท่จัดซึ่งผมก็อาจจะพูดไม่ชัดนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมเป็นหวัดนะ ก็ผมจะมาทำการรีวิวให้ดูก็แล้วกันนะ นี่มังกรกับมังกรต้องอยู่คู่ด้วยกันไงเท่ปะล่ะ โคตรเท่ ใครบอกไม่เท่ขอตีปากนะครับ มาอันดับแรกเราก็ดูฮะ นี่ เผ่ามังกร V4 tier 10เท่ปะล่ะ โคตรเท่ แล้วรหัสนี้เนี่ยก็จะมีหมัดกรงเล็บมังกรด้วยนะครับ โดย mastery เนี่ยก็ 600 เลย เต็มเลยนะฮะ ดูปั๊บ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 แมป งาเท่จะจัด และนี่ก็คือ stat ในรหัสนี้นะครับ โดยรหัสนี้เนี่ยจะเล่นไปทางสายปืนนะ การอัพ stat ก็ประมาณนี้เลยครับ ส่วนเงินเนี่ยก็จะมี 57 ล้านเบลี เงินม่วงก็มี 92,000 เกือบ100,000เลยนะฮะ ส่วนปืนเนี่ยก็ดูนะ damage แรงไม่แรงปั๊บปั๊บปั๊บ tier 490ครับ แง่โอ้โห damage 11,000ถ้าโดนหมดก็คือตายอ่ะอย่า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  นี่ก่อนนะครับทุกคน คือปืนเนี่ยมัน damage แรงมากครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่ปืนนี้นะ ยังมีปืนอื่นๆอีก นี่เลยครับ แล้วก็มีปืนนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ดูแง่ไงเท่ปะล่ะ เท่จัด เท่ปะล่ะ เท่ไหม กูถามว่าเท่ไหม ส่วนในด้านของดาบเนี่ยก็จะมีดาบ dual คาตานะแล้วก็ฮาโลวีนนะครับที่เด่นๆ mastery ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามารีวิวดาบอันนี้ดีกว่า ดาบนี้คือคู่เซตของมังกร เป็นไง เหมือนมันมาคู่กับมังกรนะฮะอันเนี้ยก็คือถ้าใช้ผลมังกรด้วยเนี่ยก็โคตรเท่โคตรจามนะฮะ เพราะหมัดเนี่ยก็เป็นไฟ ดาบก็เป็นไฟ เผ่าก็เป็นมังกร แถม awake แล้วด้วย ส่วนในด้านของ accessory เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยครับ ส่วนผลปีศาจเนี่ยที่เด่นๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ จะมีผลทีเล็ก ผล control ผล venom นะครับ ประมาณนี้เลย โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถ้าใครอยากได้รหัสนี้เนี่ย ก็สามารถไปซื้อกันได้ที่ร้าน bloxTH นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะ เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ